โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน ARK Brutal Mode กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะทุกคนและวันนี้ครับผมพี่จะพาทุกคนนะผมไปควงสนายล่าไดโนเสาร์ใจร้ายกันนะผมว้าว เออวันนี้อยากควงสนายคืออยากจับเล่นครับผมอยากจับสนายเล่นเฉยๆเลยแหละไม่มีอะไรนะผมพี่ฮะพี่ฮะ ไม่มีอะไรทำหรือเปล่าฮะ อืมใครว่า ก็จริงนะผม <laughs> เออใครว่าไม่มีไม่มีอะไรทำก็ไม่มีจริงๆครับผม <laughs> ไม่ใช่นะผมก็คือไม่รู้เป็นไรครับผมวันนี้พี่พี่แบบว่าได้สนายสีฟ้ามานะผมความจริงได้มาตั้งหลายวันแล้วนะผมไปเปิดตู้ดูแล้วก็เอออยากจับเล่นว่ะตั้งแต่แบบว่า ARK Hard ARK อะไรที่พี่เคยเล่นผ่านมาพี่ไม่เคยจับปืนนี้มาควงเล่นเลยใช่ไหมสนายนะผมเพราะฉะนั้นนะผมวันนี้ผมต้องจัดซะหน่อยแล้วผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม มาผมก็ตอนนี้ครับผมวันนี้นี่ต้องมาจัดนะผมใส่เดี่ยวกับไดโนเสาร์ใจร้ายนะด้วยสนายคู่ใจในมือพี่นะผมนี่ <laughs> อ่า นี่ครับผมก็ สนายนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นกึ่ง auto นะครับผมเป็นปืนกึ่ง auto นะเรียกได้ว่ายิงกันได้เพลินเลยครับผม scope พร้อมปืนพร้อมรออะไรล่ะครับ มา เดี๋ยวส่องลงข้างล่างก่อนเลยนะครับผม มีไดโนเสาร์ไหมนะมันมีที่ไหนละโอ้โห โล่งเนี่ยพอรู้ว่าปามี่ในปามี่จะมาจับสนงสนายนี่หนีกันหมดเลย <laughs> นี่เป็นไงเป็นไงปากดีเดอะซีรีส์ต้องเข้าแล้วนะผมปกติเข้าแต่จูราสสิกนะฮะวันนี้ ARK มือถือต้องมาครับผมปากดีเดอะซีรีส์นะฮะ <laughs> มาผมพร้อมมาพร้อมลบมาลงเลยลงเป็นไงลงทางนี้เลย ตอนนี้มันยังไม่ออกหรอกเดี๋ยวถ้าพี่ลงไปก่อนนะผมมันถึงจะออกมา นั่นไงนั่นไงโอ้โหเจ็บ มาแล้วนะผมตรงนั้นนะไอ้นั่นเจ้าหมีป่ะน่ะ โอ้โหตัวจิ๋วเดียวครับผมนี่เป็นไงต้องเอา scope ส่องแต่หมีมันเป็นไดโนเสาร์ใจดีเว้ยโอ้โห ไอ้ย่าไอ้ปาปิรันย่านี่อืมเนี่ยใจลงหืม ยิงปาปิรันย่ายังไม่ตายเลยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหแล้วมันจะยิงไรเข้าไหมเนี่ย <laughs> อุตส่าห์เป็นสีฟ้าไอ้บ้าเอ้ย เอาครับผม ก็นะฮะต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้รีวิวเลยใช่ไหม เออลงมาแบบโดดๆเลยแต่ไม่รีวิวครับผม <laughs> อยู่ไหนวะ เดี๋ยว โอ้ยอยู่ในช่อง <laughs> ไปเลื่อนหนาเฉยนี่ครับผมก็เป็นหน้าตาปืนไรเฟิลสีฟ้าของพี่นั่นเองครับผมได้มาจาก dungeon หรือเปล่านะจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดก็ dungeon เนี่ยแหละ ก็ dungeon มีแต่ของดีๆนะผมก็ลงกันได้เดินดูในกล่องอะไรกันได้นะครับผมก็เป็นปืนปืนกึ่งอ่าปืนกึ่ง auto นะครับผม <laughs> จะปืนกึ่งสายฟ้าแล้วเมื่อกี้ครับได้ตอนเลเวลนะผม sniper จำเลเวลไม่ได้วะ เลเวลแปดสิบสามนะผมเลเวลแปดสิบสามสามารถ craft ได้เลยนะฮะแล้วก็มาด้วยลูกปืนคู่ใจเขาด้วยนะผมก็นะผมตัวที่ craft เนี่ยจะต้อง craft ใน fabricator นะผมเป็นไอเครื่องที่แบบว่าเป็น craft พวกเหล็กพวก อะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรพวกนั้นนะผมเป็นพวก craft ของเลเลแหละเกี่ยวกับเหล็กนะผมในช่วงหลังๆเนาะ craft ใน smithy ไม่ได้นะผมเออ แล้วก็กระสุนปืนนะผมก็ craft ที่เดียวกันเลยนะผมในเครื่องเหมือนกันเนาะแต่ว่าต้องเอาไอ้ดินปืนนะผมไปทำดินปืนในดิสซิสโคก่อนนะผมถึงจะมาแบบว่าทำลูกกระสุนได้นั่นเองครับผม <laughs> อ่าต้องจัดแล้วครับผมทุกคนนะใครยังไม่มีครับผม มาดูเลยครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่เป็นคู่แข่งจอห์นวิกให้ดู <laughs> นี่ ปากดีแต่ซีรีส์เข้าอีกแล้วครับผม มาเดี๋ยววันนี้หาตัวอะไรยิงซะหน่อย ก็ด้วยการที่เราเอาสไนมาเราต้องซุ่มยิงนะผมอย่ายิงทะเลอร์ทะล่านะ แต่บอกเลยไดโนเสาร์พวกนี้รู้ว่าเรายิงก็อือแรปเตอร์ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนั่นใช่ไหมนั่น อุ้ยโดนด้วยเหรอโดนด้วยเหรอเมื่อกี้เอ้ย ไกลไกลขนาดนี้โดนด้วยเหรอเอาไม่ใช่ผมไม่โดนว่ะ <laughs> โอ้นึกว่าเดินที่ไหนนี่นึกว่าโดนที่ไหนได้เห็นมันหันหน้ามามันเลี้ยวหนี เออโอ้โหโดนครับผมมา มา มาเอ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดดอืมอย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดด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  โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โหก็บอกอยู่ว่าคู่แข่งจอห์นวิกเฮ้ย โอ้โหโอ้ย raptor level สองร้อยสิบด้วย โอ้โห โดนโดนทนายพี่นะผมเรียบร้อยไปฮะโอ้โหเลเวลสองร้อยสิบอะทุกคน ยิงแบบไม่ กะกดยับเลยนะผมเมื่อกี้หมดแม็กเลยนะ <laughs> ทนายของจริงเว้ยเออเห็นไหมครับผมมันเป็นกึ่ง auto มันจะแบบว่ายิงรัวๆได้เนาะ โอเค ตรงนั้นมีอีก มันมีไหมไหมแวบแวบ แวบแวบ นี่มันหัวตาลายนี่ว่ะ ปึ๊บ ตรงนี้มีไหมโอ้ยดิโลดิโล ดิโล เออเออเออยิงขา <laughs> ยิงขาก็ได้ว่ะเอาดิเฮ้ยตรงนู้นเยอะแยะเลย แต่มันหลังหินว่ะอือมันหลังหินว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลแม่นปืนเขามาว่ะวันนี้ว่ะปกติเขายิงไดโนเสาร์ยังไม่โดนเลยไททันตัวบักเอฟยังบาตูก้าไม่โดน <laughs> หมายิงแบบไม่ไม่ซูมเลยมานี่มานี่มานี่ดิดิโลดิโล ดิโลยิงแบบไม่ซูมเลยก็ได้นะครับผม ยิงแบบไม่ซูม อืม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 สะบัดไปดีสะบัดไปดี โห โหเสียงว่ะเสียงเสียงยังอยู่ก็ว่าทำไมเสียงยังอยู่เฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัวแล้ว มาอีกตัวแล้วดิ้นครับผมยิงโดนขานะฮะ เราจะมากำจัดไดโนเสาร์ใจร้ายนะฮะซึ่งดิโลก็ไม่ค่อยใจร้ายเท่าไหร่นะผม ยังถือว่าเป็นตัวที่แบบ เนี่ยตัวเนี้ยต้องต้องเรียกว่าใจร้ายนะผม ต้องเรียกถือว่ามันใจร้ายนะเล็บยาวคู่อริพี่นะผมแต่เดี๋ยวจัดการไอ้พวก raptor ก่อนโอ้โหยิงสะดุ้งเลยครับผม โอ้โหสะดุ้งเลยว่ะ raptor ว่ะ เอาว่ะดิโลก็ล่วงว่ะเฮ้ย นี่วันในปามี่โอ้โห เฮ้ยก็จับละนายแล้วก็เกิดว่ะทุกคน มามา มาดิปกติไม่เล่นเกม เอฟ พี เอส นะผมขอโทษด้วย ขอโทษด้วย มาดิมาดิมาดิเล็บยาวเล็บยาวเล็บยาวเดินเดินเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา Come on man ล่วงครับผมเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วย พี่ช่วยจากโคดีเลียมก่อนเออ เออเอ้า อะไรเนี่ยอะไรคนอุตส่าห์ช่วยอะไรครับเนี่ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ให้มันได้อย่างนี้เฮ้ยเขาจับทนายแล้วก็เกิดว่ะทุกคนเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาว่ะวันนี้มันเล่นเรื่อยๆครับผมต้องเก็บกระสุนไว้บ้าง <laughs> ใช้เวลาทำกระสุนอยู่นะผมเออเอามายิงเล่นเฉย เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นครับผมไปจัดการในพวก Terror Bird หืมก็เห็นทั้งคาโน่นะผมไปทางนู้นก็เจอทั้งคาโน่ทั้ง Terror Bird อะ ไอ Terror Bird ไอ Terror Bird น้อย คาโน่โอ้โหมาเป็นฝูง โอ้โหมันยิงไม่ได้นะผมในน้ำยิงไม่ได้นะฮะ เออ โอ้ยโอ้มันมาตรงนี้เลย <laughs> แล้วมันยิงได้ที่ไหนแล้วโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยมันยิงอืออือเมื่อกี้ในน้ำเฉยๆมันเลยยิงไม่ได้โอ้ย โอ้ยโอ้ยเออเออเออเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดี เฮ้ย เฮ้ยคาโน่เอ้ยคาโน่เอ้ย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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห โดนลิงบ้างมั้ย <laughs> ไม่ใช่ไม่โดนลิงกันนะโอ้โหข้างหลังก็มี ขึ้นมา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 แล้วก็นอนไปดีขึ้นมาทำไมอุตส่าห์เอ้ย แกลิงไม่มาโอ้โห โอ้ยกำลังโดนเลยครับผม กำลัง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 โดนเลยมามาดิมาดิมาดิโอ้ยเนี่ยเนี่ยแหละเขากิ่งออโต้นะผมโอ้ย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 มันลุมมันลุมมันลุม เดี๋ยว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 โอ้โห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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วฮะโอ้โหโดนลุมมาเล่นเลเวลสามร้อยบวกบวกอะ สามร้อยบวกบวกอะโอ้โหไอ ยังเบื่อเลยไอ้พวกมดเนี่ยอือหือเออเธอระเบิดเออ เออเออรอใส่แม็กก็นี่รอใส่แม็กรอใส่แม็กก็นี่โอ้โหเลยว่าสี่ร้อยห้า โอ้คันหัวเลยคันหัวเลยวันนี้จะมาซุ่มยิงวันมา <laughs> ไอ้ชายคนนี้ครับผมเล่นสไนเป็นปืนกลเลยนะทุกคน <laughs> ก็กะจะมาซุ่มยิงไงไล่ไดโนเสาร์พวกนี้คือยิงทีเดียวเขาก็รู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหนครับโอ้ยโอ้โหตกตกใจตกใจตกใจเห็นแวบๆเห็นแวบๆไม่คิดว่าจะเห็นพี่ โผล่มาเฉย เราต้องทำตัวเป็นแบบว่านักทนายพลซุ่มยิงนะถ้ายิงแบบปืนกลแบบพี่เนี่ยเขาเขายิงสวนเรียบร้อยเลยอะ <laughs> นี่เราต้องเป็นพลซุ่มยิงเราต้องเป็นพลซุ่มยิงนี่มาเข้ามา เข้ามาดีหนูหนูหนูเข้ามาเข้ามาโธ่ เรียกพี่ว่าปาล์มวิกเถอะ <laughs> เรียกพี่ว่าปาล์มวิกเถอะเฮ้ย โอ้โห คู่แข่งจอห์นวิกคู่แข่งจอห์นวิกเว้ย นี่ไงปาล์มวิกรู้จักไหมปาล์มวิกรู้จักไหมเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะชื่อใหม่ว่ะปาล์มวิกว่ะ เออว่ะ <laughs> อยู่ตรงไหน ไข่เทเลอร์เบิร์ดอืมชอบไอ้นี่ดีนักชอบรังแกพี่ดีนักไอ้เทเลอร์เบิร์ด แม่เหลือจะเกินทนนะผม เอ้ยเอ้ยดอนดอนดอนโอ้โหมันมีไอ้ดอนอยู่ตรงนี้ ไม่น่าไปเอาไข่มันมาเลยโอ้โห ไอ้ดอนเป็นไดโนเสาร์ใจดีแล้วด้วย เออเออคืนให้ก็ได้โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจก็จะเอา <laughs> วันนี้เก็บแล้วมันเก็บเพลินอะคืนให้แล้วนู่นน่ะ โอ้โหคืนให้แล้วก็ไม่เอาอ่ะทุกคน มันเป็นไดโนเสาร์ใจดีไม่ค่อยอยากจะทำนะผม โอ้ยเนี่ยเนี่ยมามา โดนไม้โดนไม้โดนไม้น็อกไปแล้วเองเถอะพวกเองอ่ะ โอ้โหแมลงก็มาอีกรำคาญจริงๆเลยว่ะ เอาบาตูก้ายัดแล้วดีมั้ง โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย <laughs> เอาชีวิตรอดในป่าเรดวูดเลยดีไหมทุกคนอ่ะ เออเอาซีรีส์เอาชีวิตรอดในป่าเรดวูดไหมจะอยู่ถึงวันหนึ่งคืนไหมอ่ะ จะอยู่ถึงวันหนึ่งคืนไหมถ้าเล่นเลเวลแรกๆเนี่ยจะอยู่ถึงไหม <laughs> วิ่งวนอยู่เดี๋ยวโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะทุกคน ไอ้มดตายไปก่อนครับผมไอ้นกนี่ไม่ใจคอจะไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดใช่ไหมไข่ก็คืนให้แล้วไม่หยุดใช่ไหม อาการเป็นยังไงบินบินไหวบินไหวก็บินบินตามไม้เดี๋ยวพี่ช่วยไหม เดี๋ยวพี่ช่วยไหมเดี๋ยวพี่ช่วยไหมอืมอืมอืมลวงไปหนึ่ง เออเออลวงไปสอง โห เอาไข่คืนแล้วก็ไม่ไหวครับผมทุกคน ก็มาดิ ก็มาดิ ตรงนั้นโอ้ยคาโน่อีกแล้วคาโน่อีกแล้วเทอร์เบิร์ดมันหายไปไหนวะ รีบมาดิเทอร์เบิร์ด นี่ครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะทุกคนว่าใช้ทนายตรงไหนแจ๋วสุดนะผมบ้านต้นไม้พี่เลยนะผมนี่ เออมาเรามาวนซุ่มยิงข้างบนบ้างครับผม ในเมื่อเราเล่นสนายเราก็ต้องเล่นให้มันเหมือนสนายครับผมไม่ใช่เล่นให้มันเหมือนปืนกลนะฮะ <laughs> สนายก็คือสนาย มันไม่ใช่ปืนกลไอ้ปามี่เข้าใจไหมแหมยิงเป็นกองชุดเลยปัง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 นะครับผมโอ้โห มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไรเฟิล เพราะฉะนั้นเราต้องซุ่มยิงอ่ะแต่จริงๆนะทีเดียวนัดเดียวก็ไม่ตายนะต้องใส่เป็นชุดเหมือนกันนั่นแหละ แต่ต้องใช้ scope หน่อยครับผมสนายนะไอหมี ถ้าไม่ได้เน้นว่ามาตีไดโนเสาร์ใจร้ายเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะไอหมีเมื่อกี้ เห็นคาโน่แวบๆมานี่คาโน่ อืมอืมอืมโดนโดนโดนไว้โดนไว้โดนโดนโดนเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดี เอาละผมตอนนี้ มีอีกไหมเฮอร์เบิร์ดมันหายไปไหนหมดวะปกตินี่คือแบบถ้าไม่ถือตะนายถือปืนมานี่แหมมากันเต็มเวลาจับไดโนเสาร์เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนี้หายเดี๋ยวนี้หาย เลยนี่มันสูงด้วยปะบ้านพี่มันสูงปะมันเลยมองไม่เห็นไม่เกี่ยวดีเนาะ คาโน่ไอ้พวกหมีอะไรยังเห็นเลยไกลๆอ่ะ เออ อันนี้ก็สูงอยู่นะต้นเนี้ยไอ้ต้นไม้ที่พี่อยู่เนี่ยบ้านพี่เนี่ย แต่ตอนแรกนะผมที่มองลงมาจากไอ้ตรงบ้านพี่แล้วมองลงมาที่พื้นที่ไม่เห็นเพราะว่าเราเพิ่งเข้าเกมเนาะมันรีนะผมมัน reload มาเนาะ มันก็เลยอาจจะมองไม่เห็นครับผม มาทุกคนในเมื่อไม่มีก็ต้องบู๊อีกสิใช่ไหม ก็ต้องบู๊อีกสิครับผม วู้ นี่นี่ไงเป็นไงทหารถือปืนแบบปูโบกตึก <laughs> อ่ะพูดถูกเว้ย ไหนไหน ไหน ไหนเทเลเบิร์ด เทเลเบิร์ดอย่าวิ่งอย่าวิ่งให้บ้านอย่าวิ่งให้บ้านขอร้อง ขอร้องอย่าวิ่งให้บ้านขอร้องอุ้ยมันมาว่ะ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  เอาดิมาดิมาดิมาดิโอ้โหโดนไม้ <laughs> โดนต้นไม้เฉย เดี๋ยวมันวิ่งแล้วดูดูมันวิ่งแล้วดูมันวิ่ง อืมมานี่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 เทเลเบิร์ดเทเลเบิร์ดเทเลเบิร์ดไปรังแกอะไรรังแกอะไรรังแกอะไรไอดอนอุ้ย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 ไกลขนาดนี้ไกลขนาดนี้ เออเออเออเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดีปิด scope ไม่ทันนะ <laughs> ปิด scope ไม่ทันครับผม ตรงนี้ ปึ๊บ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 เราต้องเล่นแบบสนาเอ้ยไอ้โหไอ้นกตัวนี้ ไอ้เนี่ยเรายังไม่ได้จับเลยนะไอ้นกปีนต้นไม้เนี่ยใช่ไหม ในบูตอนนี้ก็ยังไม่ได้จับหลายตัวนะผม แน่นอนนะหนึ่งในนั้นคือยูนิคอร์นนะผม <laughs> เออ ไปแล้วแหละไอ้นกปีนต้นไม้นี่ก็ตัวเล็กเหลือเกิน อะไรครับคอมปี้อะไรครับอะไรอะไรครับคอมปี้อะไรครับคอมปี้ วุ่นวายจริงเชียววันนี้คอมปี้โดนสนายยิงว่ะถือว่าเป็นบุญเลยนะเองนะเออ หายากนะข้าจะเอาสนายมาเดินเล่นเนี่ย <laughs> โอ้โหแมลงบาตุก้าไปไหมอาการมันเป็นยังไงโอ้โห ไอ้แมลงเนี่ยวุ่นวายจัดเลยนะผม มา เปิ๊บเปิ๊บมีอีกไหมมีอีกไหมมีให้โดนอีกไหม เฮ้ย ชะ เริ่มมืดแล้วด้วยนะผมเดี๋ยวพี่จะเอาเอ้ยโห รู้แล้วผม มาตัวท้ายครับผม เดี๋ยวพี่จัดให้ฮะเจ้าเล็บยาวไม่ได้ดูเลเวลด้วยนะผมว่าเลเวลเท่าไหร่นะฮะถ้าเป็นเลเวลเยอะพี่ก็ตายไปนะผมเออ เดี๋ยวไปยิงไกลๆก่อนยิงให้มันสมกับเป็นสนายหน่อยแล้วไอ้เล็บยาวนี่คือวิ่งอย่างเร็วอ่ะแป๊บเดียวถึงตัวพี่นะผมมาวัดกันเลยดีกว่าครับผมว่าพี่กะคู่อรินะผม ใครจะอยู่ใครจะไปครับผม ถ้าตายก็ปิดคลิปเลยครับผมชนะก็ปิดคลิปครับผมมา เออเออมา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 ดิมาดิ มาผมโหใส่นัดช้าด้วยมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วมันมาแล้วเลเวลโอ้โหสองห้าโอ้ยเลเวลสองห้าห้ากูตายตายแล้วตายแล้วไอ้ปามี่โอ้ตายแล้วตายแล้วตาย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 เรียบร้อยครับผมโอ้โห ยังรอดมาได้ฮะโอ้โหเลเวลสองห้าห้าด้วย นึกว่าเลเวลน้อยๆไอ้บ้าเอ้ย เกือบไม่รอดครับผม มาวันนี้ลูกๆพ่อกินเนื้อเล็บยาวไปเออนี่เป็นไงเป็นไงอ่ะเริ่มมืดแล้วด้วยครับผม โอเคฮะ ก็น่าจะส่งโอ้ยหอมปะโอ้ยโอ้โห โอ้งูอ่ะงูอ่ะงูอ่ะมาดิมานี่มานี่มานี่เอาเนื้องูไปด้วยดีกว่าเอาเนื้องูไปด้วยดีกว่า เนื้อไม่ค่อยจะพอแล้วผม เข้ามาเข้ามามา เอ้ยอย่าเลื้อยลงมาอย่าเลื้อยลงมาอย่าเลื้อยลงมา ก็นะผมเลือดพี่จะหมดแล้วนี่หว่าที่เออเฮ้ยเมื่อกี้คือเลือดจะหมดเนี่ยแหละ <laughs> เออไม่เป็นไรครับผมเราเล่นแบบนี้เลยไม่เติมเลือดนะอ่ะมาเดี๋ยวเอาเนื้องูแล้วกลับบ้านดีกว่าครับผมเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเอาไปผัดผัดให้ลูกกิน <laughs> ผัดให้ลูกๆกินแล้วหน่อยเนื้อเทเลเบิร์ดก็มาว่ะ นี่งูงูน้อยหายไปไหนอีกตัวเนี่ย เอออีกตัวหนึ่งหายเฉยเลยไม่เป็นไรครับผม เอาเท่านี้แหละน่าจะพอกินกันอยู่ไปครับผม โอเคครับผมวันนี้ครับผมก็เป็นการควงสนายเล่นของพี่ครับผมไม่มีอะไรเกินกว่านี้ครับผมเดินเล่นนะผมแล้วก็ใช้สนายของจริงครับผม <laughs> โอเคครับผมแล้ววันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมใครอยากลองเล่นก็จัดได้นะผมคือมันเบื่อเบื่อนะผมหาอะไรทำนะผม <laughs> เห็นสนายพอดีก็เลยจัดนะตอนแรกว่าจะไปหาจับใต้น้ำอีกนะผมเออนี่เดี๋ยวพี่ต้องทำบันไดขึ้นทางทางข้างบ้านบ้างดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องอ้อมนะผมเนี่ยทำขึ้นตรงนี้ไปเลยนะจบไปเลยครับผม เออ เดินอ้อมอีก